อ๋อเนาะมันเย็นก็ไม่อยู่เนาะ น้ำแข็งละลาย
อืมสองวัน ขึ้นฟองเลยน่าจะเรียบร้อย
รับประทานดอกสโหน่เหรอคะ
ไม่เป็นไรมันตัดเสียงออกได้อยู่ เปลวฝามา
อะไร ติดมือเลยอ่ะบนล่า แหนมไหมอ่ะ โอ้ยตัดตรงมาตั้งเพลงนะ
ไม่รีบเว้ยปิดตูปวดหลังกันนั้นแม่กลับแล้วอยู่นั่นไปเลย หลายรอบแล้วเปิดไม่ออกไม่ยอมออก
เลยถือกา
ผู้บ่าวผู้บ่าว
นี่อร่อยอ่ะ ไหนนี่โอ้ที่ไปทอด
เห็นไหมนะ
อารมณ์ นี่ไม่
มาแก้ให้มา อืมเอาเดี๋ยวฉันไปล้างเอาเอามาแก้
นี่อะไรนี่นี่
ฉันเผื่อจะได้สักโหที่ฉันแก้
เอออะไรคืออะไรอ่ะ
อุ้ย ลูกปลาหมกชิมชิมก่อนกินได้ยังนี้
นี่กันยา นี่อะไรนี่
ไม่แซ่บอะ
นี่ ไม่เอาอ่ะเนื้อดิบ
ว่าแซ่บอะ ดูลูกปลาเขานะนี่เขากินไม่เหลือมันจะได้ใหญ่เลย
แกะออกให้หน่อยเนี่ยเมื่อกี้แกะแล้วนี่
อืม
บดีบดีแล้วเละหมดแล้วกินบ่ได้แล้วคืนไปเถอะ
นี่น่าจะกินได้ว่าเก็บดิ อันเนี้ยกินได้
นี่ป่าลำ
อืม
เออ
อืมไทย
ก็ไปเอาหนังเวฟ
นี่แม่บ้านที่ตายก็แอปอย่างนี้แหละ
อ่ะ
ปากนี่เดี๋ยวตบปากแตกเลย
ไปบ้านที่ตายก็ได้เหมือน
นี่สม
เสียงเลยนี่
สมสม อันนี้มะม่วงแผ่นนะครับหรือมะม่วงกวน
เอาแกะแล้ว
แล้วก็มี
อันนี้ปลาร้าอะไรมันติดอกหมดแล้วนี่
ปลาร้าแตกนะครับ
โอ้โหปลาร้าแตกค่ะ
อันนี้แคบหมู
อ่ะ
อันนี้แดดเดียว
อืม
<coughs> แจ่วบองแตกนะครับ เหม็นกุ๊บ
เหม็นปุ๊บกินอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณลุงหลอดมากมายนะครับส่งมาให้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ได้ได้
อันนี้เห็ดโคนนะครับ แช่น้ำแข็งมาแล้ว เงาะล้างแล้วก็มาต้มอีกทีหนึ่งนะครับทานได้นะครับ
ปล่อยโดนอันนี้แล้วปล่อยไปล้างมือแล้ว เก็บหมดแล้ว
ทานได้นะครับไม่มีกลิ่นนะครับ ขอบคุณลุงหลอดอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณลุงหลอดนะ
หนึ่งสองสามเอา
เรียนร้อยมากร้อยร้อยหมด ร้อยร้อยหมวงกวนร้อยจังหูขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะ
ร้อยจังหู
ขอบขอบคุณลุงหลอดมากมายร้อยจังหู้ว่าสันคนใต้เรียกอะไรนี่มะม่วงกวน
ร้อยจังหูร้อยจังหูหมวงกวน
มะม่วงกวนอันนี้อะ
อินทผลัม
นี่ละพาลัมอันเนี้ย
อันนี้แคบหมู
แคบหมูแซ่บหลาย
แคบลาย
ร้อยจังหูเลย
ร้อย
ต้องมาแล้วนะ
ร้อยจังหู้ขาวหน้าส่งมาเยอะๆ
ลอยไปร้อยไปนะ
ขอบคุณลุงหลอดอีกทีหนึ่งนะ
จับหลายเด้อลุงโรด
แคบหลายเด้อ
ลุงลุงโรดเหรอ
กินหมดแล้วอร่อย